พอร์ตของกบขเนี่ยปัจจุบันมีประมาณทางสมาชิก 1.2 เนาะโดยประมาณพอร์ตก็ประมาณ 1.2 เกือบ 1.3 ล้านล้านบาท เป้าหมายผลตอบแทนเนี่ยในระยะยาวเนี่ยเราใช้เงินเฟ้อเฉลี่ย 10 ปีของประเทศไทยบวกด้วย 2% เราตั้งใจว่าให้ข้าราชการเองหรือสมาชิกเกษียณไปแล้วเขามีเงินที่เขามาฝากไว้กับเราเนี่ยมันโตพอที่เขาจะเอาไปใช้ต่อได้ในอนาคต ในวันนี้เนี่ยเราอายุประมาณ 50 นิดๆเนาะ เรามีความรับผิดชอบในการดำเนินการทั้งงานที่เราดูแลแล้วก็ ครอบครัวที่เราดูผมคิดว่าถ้าเผื่อว่า วันหนึ่งที่เราจะไม่ได้อยู่ ในโลกนี้ไปแล้วเนี่ย เราต้องถามเราตัวเองว่าเราทำในวันนี้ให้เป็นเหมือนกับวันสุดท้ายของตัวเราเอง ไปแล้วหรือยัง จริงๆแล้วเราก็เป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่เนาะที่เรา คุณพ่อคุณแม่ก็ทำการค้าขาย นะครับแล้วก็ตั้งแต่เด็กมาเนี่ยเราไม่เคยคิดว่าเราจะมาเป็นพนักงานประจำเราก็คิดว่าเราก็คงเติบโตในครอบครัวที่ทำการค้าขาย แล้วก็คุณพ่อก็เป็นคนที่ถ้าเราเปรียบเทียบแล้วก็คือเป็นคนที่ สร้างเนื้อสร้างตัวมาจากที่ไม่มีอะไรเลย นะครับเขาก็ทำทุกอย่าง นะครับเขาเป็นนักมวยขับแท็กซี่ นะครับแล้วเขาก็มีความภูมิใจในงานที่เขาทำจนกระทั่งเขาก็มาทำโรงงานทำกิจการเป็น SME นะครับก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ต่อสู้ชีวิต นะครับมาตลอดผมเองตอนเด็กๆเองเนี่ยเคยเราก็ไปทุกครั้งที่เขาออกงานตลาดถ้าเกิดเราสมัยก่อนเรามีบอกว่ามีหนังกลางแปลงเนาะ แล้วก็มีเรือเล่ขายของ เราก็ออกไปกับเขาด้วย นะครับในตอนที่เขาไปประกอบกิจกรรมต่างๆในสมัยหนึ่งเนี่ยถ้าเผื่อว่าเราจำความได้ในอดีตเนี่ย สมัยก่อนที่แถวเพชรบุรีเนี่ยตอนเมื่อสักประมาณ 30-40 ปีที่แล้วอย่างน้อยเนี่ยไม่สิต้อง 40-50 ปีที่แล้ว เป็นจังหวะที่ถ้าเผื่อว่าใครขับรถผ่านเพชรบุรีตอนกลางคืนเนี่ย เขาจะไม่ผ่านกันเพราะว่ามีผู้ก่อการร้ายเยอะแล้วก็มีการยิง เพื่อที่จะขโมยของเนี่ยเยอะ เราก็เป็นหนึ่ง ในรถคันที่ตอนนั้นผมก็น่าจะไม่กี่ขวบคุณพ่อคุณแม่ก็ขับรถขายของแล้วเราก็กลับมาด้วยกันเขาก็ยิงหม้อน้ำรถเราแตกใช่ไหม แล้วก็หม้อน้ำรถเราก็ไม่รู้ว่ามันไม่ควรหยุดเราก็ขับไปเรื่อยๆ พอขับไปเรื่อยๆเนี่ยไปถึงจนกระทั่งรถไปไม่ได้ถึงจะหยุด แล้วเราก็เป็นเด็กคุณพ่อคุณแม่ก็บอกว่าก็เรามาช่วยกันโบกรถรถถึงจอดรับเพราะไม่งั้นก็จะไม่มีรถคันไหนกล้าจอดรับ นะตั้งแต่สมัยมีผู้ก่อการร้ายเยอะๆนะเราก็ไป อีกอันหนึ่งคือตอนเด็กๆคุณพ่อคุณแม่ก็ไปร่วมลงทุนนากุ้ง ก็โดนโกงก็จะล่มเรือเนี่ยฆ่าทั้งครอบครัว ตอนที่ออกไปบนเรือที่จะกลับมาจากอ่าวไทยกลับเข้ามา ก็คุณพ่อเป็นคนว่ายน้ำเก่งคุณพ่อก็ดูแลพวกเรา นะครับก็ อุ้มผมอุ้มคนอื่นแล้วก็เอากลับมาที่ฝั่ง ก็บอกว่าชีวิตจริงๆแล้วเนี่ย เป็นครอบครัวทำมาค้าขาย นะครับแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานที่มีเหมือนกับคนอื่นๆนะครับก็ถ้าผมอยากให้รู้จักเราก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งครอบครัวธรรมดาที่ต่อสู้นะครับแล้วคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่มีอะไรเราก็ต่อสู้มาด้วยกัน คุณพ่อบอกมาเสมอว่าเราเนี่ยไม่คุณพ่อไม่มีทรัพย์สินให้เราเนาะ สิ่งที่เขาจะให้ได้เนี่ยก็คือความรู้ นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจเรียน ซึ่งเขาก็หวังว่าการที่เราตั้งใจเรียนเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำมาหากิน ต่อไปได้ในอนาคตนะครับเราก็คือเรียนอยู่โรงเรียนก็ตอนแรกก็อยู่พิบูลเวชนะฮะอนุบาล แล้วก็ย้ายมาอยู่อัสสัมชัญที่ สมุทรปราการ นะครับแล้วก็เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ นะครับซึ่งในการดำเนินการต่างๆตลอดเวลาคุณพ่อก็จะบอกว่า ตั้งใจเรียนนะแล้ว สิ่งที่ในอนาคตที่จะได้ก็ต้องเอามาจากที่เรา มีความตั้งใจเรียนพอเรียนจบปริญญาโทเนี่ย ตอนจังหวะนั้นเองเนี่ยในบริษัทหลายบริษัทในประเทศไทยเขาก็ไปรับนักเรียน นะครับที่อยู่ที่ต่างประเทศนะครับตอนนั้นผมจะจบประมาณเดือนมิถุนายนนะครับปรากฏว่า บริษัทส่วนใหญ่ก็ไปหานักเรียนละตั้งแต่ประมาณเดือนมกราคมของปีที่จะเรียนจบเนี่ยก็ได้รับ offer งาน นะครับแล้วก็มีงานที่เกี่ยวข้องเป็นงานธนาคารงานบริษัทให้คำปรึกษานะครับหรือว่างานบริษัทเอกชนนะครับซึ่งตอนนั้นเขาก็ไป recruit กันไปหานักเรียนกันที่อเมริกา เราก็ตัดสินใจว่าเราเลือกที่จะมา อยู่กับธนาคาร Citibank นะครับตอนนั้นก็มาเป็น Management Trainee ของ Citibank ตอนปีก่อนต้มยำกุ้งครับ อยู่ Citibank กรุงเทพประมาณ8ปี กสิกรไทยประมาณ13ปี นะครับแล้วกรุงไทย3ปีครับ แล้วหลังจากนั้นก็ สถาบันคุ้มครองเงินฝากเกือบ5ปีแล้วก็ปัจจุบันกบข.ใจจริงเนี่ยไม่ได้คิดว่าอยากจะทำแบงก์ตลอดชีวิตแต่คิดว่าอยากจะลองทำดูเพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ย ในสมัยนั้นเขาก็บอกว่าแบงก์เนี่ยเขาเข้างานไม่ได้ง่าย นะครับเพราะว่าเขาก็ไปสัมภาษณ์นักเรียนในอเมริกาหลายคนแล้วก็เอานักเรียนอเมริกามาไม่กี่คนนะครับในรุ่นเนี่ยปัจจุบันก็อย่างคุณนฤมล จีวงกูลนะครับก็เป็นรุ่นเดียวกัน นะครับตอนนี้ก็เป็น CEO ของทาง Citibank นะครับก็เป็นรุ่นเดียวกันในสมัยนั้นเนี่ยคนที่มาเป็น trainee แล้วเข้าห้องค้าเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด3คน นะครับแล้วก็คนอื่นก็จะอยู่ในตามแต่ละแผนกโดยทั่วไปเราก็บอกว่า ในเมื่อคนอื่นเขาทำได้เราก็น่าจะทำได้นะเราก็เริ่มทำงานในห้องค้าเงินนะครับสิ่งที่แปลกใจในตอนแรกเลยก็คือว่างานในห้องค้าเงินเนี่ยเข้างานเร็วมากก็คือเข้างานตั้งแต่ก่อน 7 โมงเช้า นะครับแล้วก็เลิกงานก็คือประมาณหลังจากที่เราดูรายการแต่ละวันเสร็จเนี่ยก็ประมาณ 4-5 ทุ่มไปแล้วนะครับก็เป็นอย่างนี้ตลอดเวลานะครับก็เลยทำให้ระยะเวลาที่เราทำงานไปเนี่ย เราทำไปเราก็สนุกกับงานแล้วเราก็รู้สึกว่ามันมีความท้าทายนะครับก็เลยทำให้ทำงานแบงก์ ไปไปมามาเนี่ยน่าจะตั้งแต่ปี 1996 ถึง ผมว่า20 ปีได้ครับ ผมคิดว่า 2-3 ประเด็นก่อนคือตลอดเวลาที่เราทำงานเนี่ยในเมื่อเราเข้ามาอยู่ในสายอาชีพนะครับเราเป็นพนักงานของบริษัทขององค์กร โดยทั่วไปเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราเองเนี่ย fit in กับงานที่เราจะทำมากน้อยแค่ไหน แล้วก็ความรู้กับประสบการณ์ของเราที่เรามีเนี่ยสามารถที่จะช่วยทำให้งานเราประสบความสำเร็จได้หรือเปล่านะครับตอนที่เราอยู่ที่ธนาคารผมคิดว่าผมเป็นหนึ่งในจำนวนผู้บริหารไม่มากนัก ที่ในอดีตทำงานมาในระดับที่ไม่ได้สูงมากเนี่ยแล้วหมุนเวียน งานหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นค้าเงินนะครับเรื่องของการค้าระหว่างประเทศ เรื่องของการ จัดการเงินเรื่องของผลิตภัณฑ์ประกันที่เกี่ยวข้องเรื่องของสินเชื่อนะครับผลิตภัณฑ์สินเชื่อเรื่องของ supply chain เรื่องของการทำ factoring เหล่านี้ทั้งหมดเลยเนี่ยกลายเป็นว่า corporate product ทั้งหมดเราสัมผัสมาหมดละ นะครับในทางกลับกันเนี่ยกบข.เคยเป็นลูกค้าของธนาคารเพราะว่ากบข.เป็นผู้ลงทุนสถาบันรายใหญ่ แล้วก็การลงทุนสถาบันเนี่ยก็จะมีความตั้งใจในการให้ได้ผลตอบแทน ทีนี้ความเสี่ยงของตลาดเนี่ยมีด้วยกันหลายมิตินะครับปัจจุบันไม่ว่าเป็นเรื่องความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนความเสี่ยงเรื่องอัตราดอกเบี้ยความเสี่ยงเรื่องการลงทุนความเสี่ยงเรื่องคู่ค้าเหล่านั้นเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราปฏิสัมพันธ์กับองค์กรลักษณะนี้เนี่ยมาอยู่แล้วนะครับและแต่กลับกันคือเราไม่ใช่ผู้ใช้บริการแต่เราเป็นผู้เสนอคำแนะนำในการดำเนินการ นะครับตอนที่กบข.รับสมัครเราก็ สำหรับเราเองเราก็บอกมันก็เป็นงานที่ท้าทายแล้วก็เป็นงานที่ เสมือนกับว่าตัวเราเอง ก็ไม่ได้ห่างไกลกับเขานะครับในมุมของความคุ้นเคยการให้คำปรึกษาเราก็เคยให้คำปรึกษากับทางกบข.มาก่อนนะครับก็เลยสนใจที่จะมาร่วมงานกับกบข.อันที่1อันที่2เนี่ยเราเองมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่ากบข.เองเนี่ยมีสมาชิกจำนวนมาก กบข.มีสมาชิกอยู่ 1.2 ล้านคนถ้าเราสามารถมาร่วมงานในองค์กรที่มีสมาชิกจำนวนมากขนาดนี้ และเราสามารถช่วยองค์กรให้เกิดผลสำเร็จที่ดีขึ้น ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็จะเกิดกับคนจำนวนมาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำแบบนี้ ถ้าเกิดเราดำเนินการเราก็จะสามารถ ทำให้สมาชิกเองเนี่ยได้รับผลประโยชน์ เป็นจำนวนมากก็จะถือว่าเป็นการทวีคูณในเรื่องของ ผลการดำเนินงานด้วยครับ พอร์ตของกบขเนี่ยปัจจุบันเรามีประมาณทางสมาชิก 1.2 เนาะโดยประมาณพอร์ตก็ประมาณ 1.2 เกือบ 1.3 ล้านล้านบาทนะครับแบ่งเป็น 2 ส่วนส่วนที่เป็นเงินสำรอง ที่ทางการให้เราบริหารประมาณ 800,000 ล้านนะครับแล้วก็ส่วนของสมาชิกประมาณเกือบ 500,000 ล้าน ความยาก ของการบริหารจัดการเนี่ยผมคิดว่าต้องบอกว่าอันที่หนึ่งเนี่ยระยะเวลาหรือว่ายุคสมัยของสภาพของที่เราจะลงทุนเนี่ยมีผลกับความเสี่ยงกับผลตอบแทนของการลงทุนเยอะมากเลย ถ้าเผื่อเราพูดถึงสมัยที่เศรษฐกิจดีแล้วก็มีผลตอบแทนที่สมมติตลาดหลักทรัพย์ก็บวกไปเรื่อยๆใช่ไหมอันนี้ไม่ยาก เพราะว่าคุณลงทุนเนี่ย เศรษฐกิจดีเงินก็คล่อง เศรษฐกิจดีขายอะไรก็ขายได้นะครับโอกาสจะประสบผลสำเร็จเนี่ยมีสูง แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยภาวะความเสี่ยงรุมเร้านะครับผมใช้คำว่าเราเจอตั้งแต่สมัยก่อนโควิด นะครับก่อนโควิดเนี่ยสภาพโดยรวมของตลาดก็ค่อนข้างซึมๆนะ แล้วก็แต่ผมว่าประเทศไทยยังโชคดีที่เราก็มีการสะสมทุนกันเอาไว้เยอะเรามีการส่งออกมากกว่านำเข้าเยอะตลอดเวลาตั้งแต่ปีต้มยำกุ้งเป็นต้นมานะครับแต่พอเจอโควิดเนี่ยความท้าทายมันเปลี่ยนรูปแบบละ จากเดิมที่การค้าขายจากเดิมที่เรามองว่า เรามีคำว่า globalization ปัจจุบันเนี่ย globalization ลดลงนะฮะไม่เหมือนกับเมื่อก่อน คนเริ่มที่จะคิดว่าผลิตเพื่อตัวเอง และทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองเพราะว่า บ่อยครั้งเนี่ยเวลาที่เกิดสงครามหรือเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติเนี่ยสายพานการผลิตที่เชื่อมโยงระหว่างประเทศเนี่ยมันเดินต่อไม่ได้ ทีนี้พอมาอยู่ในกบข.ในยุคนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นยุคที่มีความท้าทาย หลายเรื่องอันที่หนึ่ง เศรษฐกิจโดยรวมไม่โต หรือโตต่ำที่สูงขึ้นเนาะ เราตั้งใจว่าให้ข้าราชการเองหรือสมาชิกเกษียณไปแล้วเขามีเงินที่เขามาฝากไว้กับเราเนี่ยมันโตพอที่เขาจะเอาไปใช้ต่อได้ในอนาคต ปรากฏว่าถ้าเกิดเรา ลงทุนแต่ว่าผลตอบแทนของการลงทุนมันไม่ไปไหนอ่ะ หรือมันอาจจะแบบมีผลตอบแทนที่ติดลบอันนี้ก็จะเป็นปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมของการค้าระหว่างประเทศถ้าเผื่อว่าบรรยากาศไม่ดีการส่งออกก็น้อย ถ้าเผื่อว่าบางประเทศเขาเริ่มที่จะประหยัดมากขึ้นการบริโภคน้อยลง เราก็ขายของได้น้อยลง เรามีการปรับสัดส่วนการลงทุน ไปลงทุนที่ต่างประเทศเนี่ยเยอะขึ้น เราปัจจุบันเนี่ยเราลงทุนต่างประเทศเกือบ60%เราลงทุนในประเทศประมาณ40%แต่ว่าไม่ได้แปลว่า60จะต้องอยู่อย่างนั้นเสมอไปถ้าเผื่อว่าในประเทศกลับมามีกิจกรรมเยอะขึ้นเราก็สามารถดึง เงินจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาในประเทศได้นะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้เนี่ยต้องเอามาพิจารณาร่วมกัน ความเสี่ยงมีไหมความเสี่ยงมีอะไรบ้างและความเสี่ยงเหล่านั้นเนี่ยเราจะบริหารจัดการอย่างไรสำคัญที่สุดเราต้องถามตัวเองว่าเราเป็นนักลงทุนประเภทไหน นะครับเราเป็นนักลงทุนประเภทเก็งกำไร แปลว่า ถ้าเปิดตลาดหุ้นขึ้นเราก็ต้องจอยกับเขาหมายความว่าลงทุนแล้วให้ผลตอบแทนเป็นบวกตลอดเวลาใช่ไหมเราเป็นนักลงทุนที่ซื้อเช้าขายเย็นหรือเปล่า เราเป็นนักลงทุนที่ซื้อต้นเดือนขายปลายเดือนหรือว่าเราเป็นนักลงทุนที่ซื้อแล้วเราก็รอ แล้วเราก็ดูแล้วเราก็ค่อยขายหรือปรับการลงทุนกบข.ไม่ใช่ประเภทที่1กบข.ไม่ใช่เป็นนักเก็งกำไร เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราถามคือ แต่ว่าเราต้องการผลตอบแทนที่สูงใช่ไหมคำตอบคือใช่ แต่ว่าอยู่ภายใต้ความเสี่ยงที่เราจัดการได้นะครับเพราะฉะนั้นการแบ่งสัดส่วนการลงทุนเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามผมก็คือว่างานลักษณะนี้เนี่ยเป็นงานที่ต้องมีการวางแผน งานลักษณะนี้เนี่ยต้องมีทีมงานที่เข้าใจ แล้วก็แข็งแรงซึ่งปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่ากบข.เองเนี่ยมีทีมงานที่แข็งแรง แล้วก็ทีมงานที่เข้าใจในเรื่องของการดำเนินการแล้วก็ประกอบกับจุดมุ่งหมายในเรื่องของการลงทุนเพื่อให้ได้ผลตอบแทน อย่างเหมาะสมกับความเสี่ยงที่มีผมคิดว่านี้เรามีความมั่นใจในการดำเนินการนะครับ อันที่หนึ่งสำคัญที่สุดนะคือเวลาที่เราทำงานให้กับกบข.เนี่ย คนที่สำคัญที่สุดของเราคือสมาชิก สมาชิกทำให้ยังไงให้เขาเอาเงินมาให้เราดูแลเนี่ย เงินเขา มีพอในการซื้อของ ในสิ่งที่เขาอยากซื้อได้ในอนาคตเช่นเดียวกับที่เขาดำเนินการในปัจจุบัน แปลว่าอะไรแปลว่าเราต้องเอาชนะเงินเฟ้อให้ได้ นะครับเงินเฟ้อที่เราใช้เราไม่ใช้เงินเฟ้อปีต่อปีเราใช้เงินเฟ้อเฉลี่ย10ปีนะครับแล้วก็บวกไปด้วยอย่างน้อย 2% ซึ่งเราเชื่อว่าถ้าเกิดเขาเอาเงินก้อนเดียวกันไปซื้อในอนาคตเขาพอที่จะเอาเงินนี้ไปใช้จ่ายได้อย่างไม่ขัดสน อันที่สอง ผมคิดว่าเราอาจจะต้องทำให้สมาชิกเห็น ในส่วนของ การลงทุนส่วนตัวเขาด้วยทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าปัจจุบันสมาชิกเราหนึ่งคนเนี่ยสมมุติผมเป็นสมาชิก ทางราชการสนับสนุนให้ 3% สมาชิกเติมเงินโดยภาคบังคับอีก 3% รวมกันเป็น 6% 6% เนี่ยต่อให้เขาเก็บไปเรื่อยๆ 6% มันก็จะไม่พออยู่ดี จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สมาชิกเติมได้เนี่ยคือเติมได้อีกถึง 27% นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีสมาชิกจำนวนไม่มาก ที่เติมเกิน 10% นะครับปกติก็เติมอาจจะประมาณ 3% หรือ 5% รวมกันไปแล้วเท่ากับ 10% นะครับ
แต่รัฐยัง3 ใช่ไหมรัฐ3
รัฐ 3อยู่นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วรัฐเองมีภาระด้านอื่นค่ารักษาพยาบาล สมาชิกยังเบิกได้เต็มนะครับตามที่ตัวเองตามสิทธิ์ที่ตัวเองเบิกได้เพราะฉะนั้นรัฐเองเนี่ยก็จะเติมอยู่ที่ 3% นี่แหละนะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าสมาชิกถ้าเผื่อเขามีการวางแผนการสะสมเงินของเขาเนี่ยบวกด้วยแผนการลงทุน อันนี้น่าสนใจตรงที่ว่าถึงแม้เราเป็นกบข.เรา พี่เป็นสมาชิกหรือสมาชิกเป็นสมาชิกของเราเนี่ยเขายังมีสิทธิ์เลือกแผนการลงทุนในปลีกย่อยเพิ่มเติมขึ้นได้ ถ้าเกิดคนไหนชอบทองคำเยอะก็สะสมทองคำเยอะขึ้น คนไหนชอบหุ้น เยอะขึ้นก็สามารถสะสมหุ้นได้เพิ่มเติมขึ้นหรือว่าถ้าเกิดคนไหนไม่อยากคิดอะไรเยอะ ก็กบข.บริหารให้ไปเลยได้ไหมเราก็มีแผนที่เรียกว่าเป็นสมดุล ตามอายุนะฮะก็คือ วัยรุ่นควรจะเป็นแบบนี้วัยกลางคนควรเป็นแบบนี้ เรามีการจัดสำรับให้เรียบร้อยนะครับซึ่งคนที่อยู่ใน วัยรุ่นหน่อยเนี่ย ก็จะมีสัดส่วนของสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเยอะขึ้นหน่อย แต่ก็อาจจะได้ผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นในมุมของการดำเนินการตรงนี้เนี่ยสมาชิกมีส่วนสำคัญ ในการเติมเงินของตัวเอง เพื่อเราเนี่ยจะได้ไปบริหารแล้วคุณก็สุดท้ายคุณสามารถที่จะได้รับผลตอบแทนตามที่เรา ตั้งใจได้ ผมคิดว่าปัจจุบันนี้เป็นโจทย์ที่ท้าทายของสังคมเลยก็คือว่า ในเรื่องของ สังคมสูงวัยนะครับในปัจจุบันเองเราเห็นกันในภาพของ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพขององค์ประกอบของประชากร เราเริ่มเห็นคนแต่งงานกันน้อยลง เราเริ่มเห็นคู่แต่งงานที่มีบุตรน้อยลงหรือแม้กระทั่งไม่มีบุตรเลยนะครับซึ่งในลักษณะนั้นเนี่ย ในต่างประเทศเกิดขึ้นมาแล้วหลายๆประเทศไม่ว่าเป็นญี่ปุ่นนะครับหรือว่าประเทศอเมริกาเองก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามคือ สมมติว่าถ้าบอกว่าเราเริ่มสูงอายุขึ้นเราจะดำรงชีวิตกันยังไง นะครับหรือว่าถ้าบอกว่าเราเริ่มสูงอายุขึ้นเนี่ยถึงจุดหนึ่งที่เราต้องการความช่วยเหลือ เราจะหาใครในการที่เราจะช่วยเหลือเราในการที่จะใช้ชีวิตได้อย่างที่มีความกังวลน้อยที่สุดนะครับปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าบอกเรากำหนดคนที่สูงอายุเนี่ยเราไม่ได้ใช้คำว่าบ้านพักคนชรานะเราจะใช้คำว่า senior housing นะครับ senior housing ก็คือเป็นสำหรับคนที่สูงอายุขึ้น คนที่ยังสามารถเดินไปไหนมาไหนได้ คนที่อายุเกิน60ไม่ได้แปลว่าเขาแก่ แต่แปลว่าเขาก็อาจจะหมดภาระในเรื่องของการทำงานแต่เขายัง enjoy ในเรื่องของการใช้ชีวิตเขายังอาจจะเป็นกรรมการอาจจะทำงานอาชีพเสริมยังท่องเที่ยวยังพบปะเพื่อน ยังสามารถที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้ด้วยตัวเอง แต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้และจำเป็นต้องมีคนดูแลเนี่ย ก็ต้องคิดโจทย์เรื่องเหล่านั้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่กบข.กำลังพิจารณาและศึกษาจากนี้เป็นต้นไปถึงสิ้นปีเนี่ยก็คืออันที่หนึ่ง เราพิจารณาว่าเงินที่สมาชิกเรามีเนี่ย มีพอหรือเปล่า จากเดิมที่เราเคยคิดว่ามีประมาณสัก5ล้าน6ล้าน น่าจะเพียงพอต่อการ เกษียณอายุจนกระทั่ง เสียชีวิตไปนะครับจากการที่เรามีทางสถิติที่ดีขึ้นคนสูงอายุขึ้น ผู้ชายอายุสั้นกว่าผู้หญิงประมาณ5ปี นะครับคำถามคือแล้วในอายุที่ยืนยาวขึ้นเนี่ยเงินต้องเก็บมากขึ้นไหม อันที่2จำนวนเงินต้องเยอะขึ้นหรือเปล่า นะครับเพราะของก็แพงขึ้นค่าครองชีพก็สูงขึ้นถ้าเผื่อว่าเป็นเหล่านั้นแล้วควรจะต้องเป็นเงินเท่ากับเท่าไหร่ สมมุติเราเกษียณปี 2570 อาจจะต้องมีเงิน10ล้าน อันนี้เป็นตัวเลขเฉยๆนะครับไม่ได้เป็นตัวเลขอ้างอิงใดๆสมมุติถ้าเผื่อเราเกษียณ 2580 มันไม่ใช่10ล้านแล้วมันต้องมากกว่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราพิจารณาการศึกษาเรื่องเหล่านี้เนี่ยจะเป็นข้อมูลสำหรับผู้ที่จะเกษียณหรือผู้ที่จะมีอายุเยอะขึ้นต่อไปในอนาคตในการพิจารณาอันนั้นคือเรื่องที่หนึ่งคือความพอเพียงของเงินที่ต้องมี ว่าต้องมีเท่าไหร่สำหรับตัวเองในการเกษียณอายุ อันที่สอง มีทางเลือกอื่นไหม ต้องยอมรับครับว่าที่อยู่อาศัยแพงขึ้น การที่คนหนึ่งจบปริญญาตรีมาใหม่ จะต้องการเป็นเจ้าของบ้านสักหนึ่งหลังเนี่ย ผมว่าโอกาสจะน้อยมากไปน้อยน้อยไปกว่าเดิมเยอะมากเลยแม้กระทั่งคอนโดหนึ่งห้องเองเนี่ยสมัยก่อนเรายังพูดถึงคอนโดที่มีขนาดประมาณ50ตารางเมตรขึ้นไป ปัจจุบันคอนโดไซส์ที่โฆษณาประชาสัมพันธ์ขายกันแล้วพอที่จะเข้าถึงได้บ้างเนี่ยอาจอยู่ที่ประมาณสัก 28 ถึง 35 ตารางเมตร ซึ่งมีขนาดเล็กลงไปกว่าเดิม ทีนี้คำถามคือ เราต้องการเป็นเจ้าของสินทรัพย์จริงๆหรือเปล่า นะครับในมุมของกบข.เองเนี่ยเรามองว่าถ้าเผื่อสำหรับคนที่เกษียณอายุไปแล้วเนี่ย การที่เราให้เขาใช้ facility หรือว่าโครงสร้างที่เราดำเนินการ แล้วเนี่ยเราให้เขาเป็นสมาชิกเราใช้ไปจนกระทั่งเสียชีวิตอาจจะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับเช่นถ้าเผื่อว่าเกษียณอายุมาคุณก็สามารถอยู่บ้าน senior housing ได้ จนกระทั่งคุณเสียชีวิตไป แล้วพอคุณเสียชีวิตไปไอ้ senior housing เหล่านี้กบข.ยังเป็นเจ้าของอยู่ เราก็เอามาปรับปรุงและให้สมาชิกคนอื่นมาอยู่ต่อ อันที่หนึ่งเนี่ย ในมุมของตัวผลตอบแทนของการลงทุนอย่างที่ผมเรียนแล้วก็คืออย่างน้อยที่สุดมีคนดูแลเรื่องการลงทุนได้ นะครับ อันที่สองเนี่ย เราดูเรื่องสิทธิพิเศษอื่นๆด้วยเช่นการใช้ชีวิตเขาการได้รับผลประโยชน์อันอื่นที่ไม่ใช่เม็ดเงิน เราทำอะไรให้ได้บ้างเราก็จะทำ เราเป็นที่ปรึกษาในเรื่องอื่นๆนะครับให้กับเขาเช่นภัยทางการเงินการให้ความรู้เรื่องของการลงทุน การให้ความรู้เรื่องของสภาพของ ที่เกี่ยวข้องกับเงินนะครับไม่ว่าเป็นสภาพเศรษฐกิจความเสี่ยง ต่างๆเหล่านี้เราก็ให้ความรู้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าสุดท้ายเราก็เป็น partner แหละในมุมของการให้ความรู้ทางด้านเกี่ยวข้องกับการเงินให้กับสมาชิก แต่สำคัญ key หลักคืออย่างน้อยเรื่องของการลงทุนเรื่องของผลตอบแทนของการลงทุนแล้วก็โอกาสในการใช้ชีวิตหลังเกษียณ ให้มี เราใช้คำว่าเกษียณมีสุขเนาะนะครับก็คือ freedom living อันนี้เป็นเป้าหมายที่เราอยากจะทำให้ครับ แต่ว่าอย่างที่ผมเรียนคือสำคัญที่สุดสมาชิกต้องร่วมมือกับเราด้วยเนาะเพราะว่าถ้าเผื่อเราคุณไม่สะสมเพิ่ม ระหว่างทางเนี่ยยังไงก็ตามตอนสุดท้ายต่อให้เราทำหน้าที่ของเราได้ประสบผลสำเร็จเนี่ย เงินก็จะไม่พออยู่ดีเพราะว่าผลตอบแทนเงินเฟ้อบวก2เนี่ยสมมตินะครับผมทำทางทีมของผมเองเนี่ยดำเนินการได้ตามนั้นเลย แต่ในเมื่อเงินที่เราสะสมแต่ละเดือนเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้ ก็คือรัฐให้3สมาชิกลงอีก3ลงไปยังไงก็คือ 6% แต่ว่ารวมอีก 27% สมาชิกไม่เคยสะสมเลยเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับอีกคนหนึ่งซึ่งเขาลง3บวก3แล้วบวกอีก10แน่นอนคนที่บวกอีก10เนี่ย ผลตอบแทนของเขาเนี่ยจะดีกว่าหมายถึงโดยรวมของเงินเนี่ยเขาจะมีมากกว่าคนที่ไม่ได้สะสมเพิ่ม อันที่2ก็คือว่าผลตอบแทนเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับการฝากเงินธรรมดา ยังไงอันนี้ดีผลตอบแทนดีกว่าการฝากเงินธรรมดาอยู่แล้วครับ เนื่องจากว่าตัวเราเองเนี่ยด้วยอาชีพ ไม่สามารถที่จะซื้อขายหุ้นได้ ไม่สามารถที่จะ เลือกรายตัวแล้วไปลงทุนได้แล้วไม่มีเวลาที่จะมานั่งดู นะครับส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าเป็น strategic allocation เป็นหลักเลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อซื้อหุ้นก็ต้องซื้อหุ้นผ่านกองทุนรวม นะครับซื้อสินทรัพย์ซื้อ commodity ก็ต้องซื้อเป็น commodity ไปเลยซื้อที่ดินซื้อทองคำซื้อ เป็นสินทรัพย์ประเภทนั้นไปเลยตัวที่เป็นหุ้นรายตัวไม่มีเวลาดูจริงๆเพราะฉะนั้นในมุมของส่วนตัวเองเนี่ยก็คิดว่าดีนะที่ไม่ต้องไปเลือกทีละตัว ลักษณะนั้นเพราะว่า งานหลักที่เราทำอยู่เนี่ย มันไม่สามารถที่ทำให้เรา ไปดูในส่วนนั้นได้แต่ผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเผื่อเราจัดสัดส่วนของการบริหารเงินของตัวเราเองเนี่ย เอาไว้ในสัดส่วนที่เป็น allocation เอาไว้เนี่ย แล้วก็ปล่อยเอาไว้ประมาณสัก5ปี10ปีผมว่าก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแบบปัจจัยที่มันเกิดขึ้นแบบเสี่ยงเยอะๆหรือเกิดปัจจัยเปลี่ยนเยอะๆให้ปรับปรุงก็ยังพอไหวอาจจะใช่ว่าคนอื่นเวลาที่เขากำไรเยอะเขาจะกำไรเยอะมากแต่ของเราอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่า โดยส่วนตัวก็คือไม่สามารถซื้อหุ้นรายตัวเราก็เลยไม่สามารถที่จะไป ลงทุนทีละ ตัวบอกต้องซื้อตัวนั้นนะตัวนี้นะเราทำไม่ได้ครับ ตอนตั้งแต่อยู่ห้องค้าก็ต้องรายงานการซื้อทรัพย์สินตั้งแต่อยู่ห้องค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะ ไปเล่นหุ้นรายตัวได้เลยครับ คือแต่ละคนก็จะมีช่วงอายุไม่เหมือนกันผมเป็นคนหนึ่งที่แต่งงานช้า นะครับผมแต่งงานตอนอายุ น่าจะ น่าจะมี 45 ละ นะครับ 45 ตั้งใจว่าอยากแต่งก่อน แต่ว่าตัวเราอะพอเราทำงานแล้วเรารู้สึกว่าเรากลัวว่าแต่งงานไปแล้วเราจะดูแลครอบครัวไม่ดี เราก็ ยืดระยะเวลาของตัวเองมาตลอดเวลา แต่นั่นผมคิดว่าเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ถูกต้องด้วยซ้ำไป คือถ้าบอกว่าเรา มีครอบครัวก็ต้อง plan แต่ก็อย่าช้าเกินไป ลูกสาวผม5 ขวบ นะครับ กิจกรรมของผมแต่ละวันคืออันที่หนึ่ง ถ้าบอกว่าลูกผมน้ำหนักเพิ่มขึ้น1 กิโล ผมต้องลงน้ำหนัก1 กิโล เพราะผมอยากจะอุ้มลูก นะครับ อยากจะทำกิจกรรมให้เขาได้ ผมเป็นคนกลัวมากในการทำเลสิก ผมตลอดเวลาผมต่อต้านการทำเลสิกมาตลอดชีวิต แต่ว่าเมื่อปี3 ปีที่ผ่านมาผมทำเลสิก แล้วผมก็รู้สึกว่าเออมันคือการก้าวข้าม สิ่งที่ผม believe ในอดีต มาก็คือว่าเลสิกไม่ดี ซึ่งปรากฏว่าการทำเลสิกเนี่ยมันมีหลายแบบเนาะ หลายคนก็ยังไม่ได้ทำเลสิกเนาะ เขาก็บอกว่าอายุคุณ 50 แล้วคุณอย่าทำเลสิกนะ ตอนผมทำเลสิกผม 49 เนาะแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวคุณก็จะสายตายาว แล้วก็ เลสิกมันอาจจะไม่นิ่งก็ได้นะครับ แต่ที่ผมตัดสินใจทำเพราะว่าผมคิดว่าถ้าผมเกิดอุบัติเหตุ แล้วแว่นผมไม่อยู่กับตัว ผมไม่สามารถช่วยคนในครอบครัวผมได้เลยสักคน นะครับแล้วพอแว่นมันหายไปผมสั้นก็ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ ผมก็เลยบอกว่างั้นผมขอศึกษาวิธีการทำเลสิก พอทำเลสิกผมมีทั้งสั้นเอียงยาวเลย ผมก็เอาสั้นกับเอียงออก เก็บยาวไว้อย่างเดียว นะครับ ปรากฏว่าในวันที่ทำวันนั้นเนี่ย เวลาในการทำเลสิกคือ 10 วินาที วันรุ่งขึ้นตื่นมาตอนเช้า ผมสามารถมองเห็นทุกอย่าง ได้โดยที่ผมไม่ต้องหยิบแว่น ยกเว้นตอนที่ผมต้องอ่านหนังสือที่แบบตัวเล็กมาก ผมถึงจะเอาแว่น ที่ผมสามารถที่จะซื้อที่ไหนก็ได้ จากเดิมที่เราบอกแว่น progressive เนี่ยเราต้องไปจ้างให้เขาทำเนาะเลนส์ก็จะมีอย่างน้อยที่สุดก็ต้อง 10,000 ถึง 40,000อ่ะแล้วแต่คุณจะเลือกไอ้ตัวประเภทของเลนส์เอา แต่ในวันนี้ผมสามารถไปไหนมาไหนได้โดยที่ผมไม่มีแว่น นะครับ แล้วผมสามารถดูแลลูกผมได้ ถ้าเผื่อลูกผมเป็นอะไร ผมก็วิ่งเข้าไปชาร์จในการดำเนินการได้ ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่แต่ละคนอาจจะต้องก้าวข้ามในแต่ละเรื่อง เพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเราอายุประมาณ 50 นิดๆเนาะ เรามีความรับผิดชอบในการดำเนินการทั้งงานที่เราดูแล แล้วก็ครอบครัวที่เราดู ผมคิดว่าถ้าเผื่อว่า วันหนึ่งที่เราจะไม่ได้อยู่ ในโลกนี้ไปแล้วเนี่ย เราต้องถามเราตัวเองว่าเราทำในวันนี้ให้เป็นเหมือนกับวันสุดท้ายของตัวเราเอง ไปแล้วหรือยัง แล้วเราจะเสียใจไหมถ้าเผื่อว่าเราพรุ่งนี้เราไม่อยู่ เรามีอะไรที่เราไม่ได้ทำไหมหรือเปล่า ถ้าเผื่อว่าเรายังมีตรงนั้นอยู่ แปลว่าเราควรจะทำเรื่องเหล่านั้นในวันนี้ ให้เราไม่ต้องเป็นห่วงที่เราจะต้องไม่อยู่ในอนาคต ซึ่งในวันนี้เนี่ยผมคิดว่าผมพยายามทำในวันนี้ให้เหมือนกับเป็นวัน วันสุดท้ายของผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดำเนินการ เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ได้ทำเลสิก highly recommend ให้ไป explore นะครับ แล้วมันไม่ได้แพงด้วยนะ ผมทำไม่ใช่โรงพยาบาลแบบ first tier แล้วก็แต่ก็ต้องเช็คว่าเครื่องมือเป็นยังไงการดำเนินการยังไงปรึกษากับหมอให้เขาคุยให้เราเข้าใจนะครับ